เรากำลังจะเข้าสู่วันที่ร้อนที่สุดของปี ใช่แล้วค่ะ ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว และอุณหภูมิกำลังจะพุ่งสูงขึ้น สูงขนาดที่อังกฤษจะแซงหน้าทั้งอิบิซาแล้วก็เกาะคอฟูกันเลยทีเดียวค่ะ พูดง่ายๆก็คือปีนี้เราไม่ต้องบินไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วนะคะ อยู่บ้านก็ซึมซับบรรยากาศหน้าร้อนแบบชิลๆได้เลย อุณหภูมิบางพื้นที่อาจแตะถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งทำลายสถิติเดิมที่เคยสูงสุด สิบเก้าจุดเจ็ด องศาเมื่อต้นเดือนนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเก็บเสื้อกันหนาวไปนะคะ เพราะว่ากลางคืนยังมีเซอร์ไพรส์ค่ะ น้ำค้างแข็งยังคงอยู่ แล้วก็ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะสกอตแลนด์ตอนเหนืออาจหนาวถึงลบเก้าองศา โอ้โห จากกลางวันแบบซัมเมอร์ สู่กลางคืนแบบแอนตาร์กติกา เรียกได้ว่าแต่งตัวต้องเผื่อทุกฤดูในวันเดียวเลยล่ะค่ะ ส่วนวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะคะ เป็นวันแรกของฤดูใบไม้ผลิ ทางดาราศาสตร์อุณหภูมิจะยังคงอบอุ่นค่ะ โดยเฉพาะในอังกฤษและเวลส์ โดยอาจแตะ ยี่สิบ องศาเซลเซียส แดดจัดมาก เหมาะสำหรับการออกไปเดินเล่นในสวน หรือว่าพกเสื่อไปปิกนิกค่ะ แต่ก็อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ เดี๋ยวโดนแดดเผาจนเพื่อนแอบเข้าใจผิดว่าไปเที่ยวบาหลีมาหรือเปล่า ส่วนวันศุกร์ก็ยังคงร้อนต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อาจได้เห็นอุณหภูมิแตะ ยี่สิบ องศาทางตอนเหนือของอังกฤษและก็สกอตแลนด์ แต่สุดสัปดาห์อุณหภูมิจะลดลงนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยังอุ่นกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ โดยอาจจะมีฝนโปรยปรายมาให้เย็นชื่นใจเล็กน้อย อารมณ์เหมือนจักรวาลพยายามเตือนเราว่าอย่าชินกับอากาศดีมากเกินไปค่ะ เดี๋ยวก็กลับเป็นฝนตกเหมือนเดิม อยู่มานานจะรู้นะคะว่าสภาพอากาศที่อังกฤษเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะคะว่าไหม สรุปนะคะอาทิตย์นี้แดดมาเต็มค่ะ อุณหภูมิพุ่ง แต่กลางคืนยังหนาวมาก ใครที่ plan ออกไปเที่ยวก็เตรียมตัวให้ดีนะคะ กลางวันใส่เสื้อยืดได้ แต่กลางคืนก็อย่าลืมพกเสื้อโค้ท ไม่งั้นจาก hot spring อาจกลายเป็น cold shock ได้ค่ะ